วันนี้สองตัวนี้มีเจ้าของแล้วจ้า เจ้าของมาจองแล้ว พ่อพันธุ์ พ่อไก่กับแม่ไก่ คู่หนึ่งจ้า ถึงได้ไม่มาก แต่ก็ได้ค่ะ พ่อไก่แม่ไก่ พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ไก่ชนจ้า เหลืองทองจ้า เหลืองทองทั้งคู่เลย พ่อไก่แม่ไก่จ้า ได้แล้ว สูงยาวเข่าดีค่ะ ทั้งแม่ทั้งพ่อเลย ตอนเย็นเขาจะเข้ามา ตอนเย็นเขาเข้ามา รับเอาไปเลี้ยงจ้า พ่อพันธุ์ไก่ชน เลี้ยงดักไว้ คอกนี้ก็ได้คู่เดียวนี่แหละ ได้ตัวเมียอีกตัว สิบกว่าตัว ได้ยาก <laughs> นอกจากเก่งจริงๆจึงรอดออกมาได้ รอดมาโตแค่นี้ เท่านี้ ต้องฉลาดจริงๆ <laughs> ดูดูดู ตัวใหญ่จ้ะ เฮียยังไม่ไม่โต กำลังรุ่น กำลังเริ่มรุ่น แข้งใหญ่ดี แข้งก็ใหญ่ดีตัวผู้ อันนั้นเป็นตัวเมีย ตัวเมียเลี่ยมเลย หน้าแดงแป๊ด จ้ะ หน้าแดงเลย นี่ตัวผู้ สูงเดี๋ยวให้โตก่อนให้โตเต็มที่สูงใหญ่ นี่เพิ่งจะรุ่น เข้ามาเริ่มรุ่นรุ่น จ้า สวัสดีจ้า